พี่น้องมา นี่ต้มเพี้ย ต้มเพี้ย โอ้โห ซดน้ำฮ้อนๆ กับว่ากันนะ ทั้งฮ้อนทั้งซดน้ำเลยพี่น้องเลย เอา อุ้ย อุ้ย บ่ทันได้ตาย <laughs> มาพี่น้องมา ซดนำกัน ซดน้ำเพี้ยนำกันพี่น้องมา อยากกินหยังขมๆ นะ แม่นแล้ว แม่นแล้ว เอ้า สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาครับพี่น้อง ต้มเพี้ย ต้มเพี้ยขมๆ มื้อนี้ เอาเลย อันนี้ ดอกจอกก็คันแทนา ลองก่อน เปื่อยบ่น้อยเนาะ บางทีเนาะ นี่ฮอดเม็ดข้าว นี่ ของแท้ ทีเด็ด ฮ้อนเลย คันแทนาเด้อพี่น้องเด้อ คู่ใหญ่ๆ เลยนะครับมื้อนี้ พู้นน่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นคู่เป็นคู่เลยเด้อเนี่ย พู้นน่ะ อุ้ย น้ำแตกพากเลย มา ซดนำกัน แจ่วสูตรซดออกมาเบิ่ง บ่ผิดหวัง คันแทนา ต้มเปื่อย ฮ้อนครับ ขมอลำเลย อันนี้เป็นอิหยังพี่น้อง ไข่หลัง สูตรสด นั่นคัก ได้การได้ต้มเลย แซ่บมัน พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่คำใหญ่ๆ เลย <laughs> โอ้โห 2 โล อันนี้โลหนึ่ง อันนี้โลหนึ่ง ต้มแล้วมันก็หดเด้อ ส่วนมาหลายอันเด้อ เอาเยอะเนาะ แซ่บคนละอย่าง คันแทนาก็ได้ความแน่นเด้อพี่น้อง อุ้ย เต็มปากเต็มคำ เอามันๆ เลย มักคัก จักหน่อยก่อน โอ้ย มันยางรถ <laughs> เอาจังๆ พี่น้อง เอา พี่น้องว่าคือบ่ซอยมาไว้โลด ปลาตอนแบบ ฟ้าวยัดใส่ ยัดใส่เลย เลยสิคาคอ เขาเลยสิได้ซากัน มัน ขมอำลำ คือจั่งสิเหนียวเด้พี่น้อง แต่คันเฮาต้มโดนมันบ่เหนียว มันเป็นกระเพาะ บางคนถามว่ามันคือส่วนใดนะ ส่วนกระเพาะเด้อพี่น้องเนาะ ลูกสูบเกือบแม่นติด ผมมักคักเลยหม่องนี้ ขาวๆ อันนี้ แม่นแล้ว บักพริกสุกหวาน คือว่า เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งเนาะครับ ของวัว ส่วนมากพี่น้องสิไปเห็นอยู่ในหยังก่อนฮะ นี่ต้มขม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเมนูนะครับ เป็นต้มดอกจอกนะครับ กับคันแทนาเนาะครับพี่น้องเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ บรรยากาศฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะครับพี่น้องเด้อ ลมก็จริงนะครับ แต่แห่งมีแต่ลมฮ้อนนะครับพี่น้องเด้อ อายฮ้อนอายแดดเนาะครับ เอาดูแลสุขภาพ ระวังอย่าไปตากแดดเด้อครับพี่น้องเด้อ ฮ้อนก็เข้าฮ่มนะครับ อยู่ในฮ่มนะครับ พยายามอย่าสะไปตากแดดนะครับพี่น้องเนาะ คันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับพี่น้องเด้อ เอาละครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติได้เลยครับ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ สวัสดีครับ